เธอรักกันไปแล้วฝืนก็คืนหัวใจให้กันบอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักหน หากคิดว่าเราไม่ใช่ ก็อย่าอยู่ไปเพราะแค่คำคน หากรักเดินทางมาสุดถนนงั้นเราสองคน คงต้องเลิกกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวยchannel นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ บีก็จะมาวางแนวทางสูตรวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี ให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เรามาดูตัวที่บีวางให้วันที่ ยี่สิบ ก่อนเนาะว่าเข้าตัวไหนบ้างนะคะ และผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้คลิปของเรานะคะ ก็เปิดขึ้นมาด้วยเพลงเสียงเพลงเนาะบีก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ ฟังเพลงแบบเพลินๆเนาะเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะคะก็ ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ สถานการณ์โควิดตอนนี้ของเราแย่มากเลยเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะคะ ผ่านพ้น วิกฤตนี้ไปด้วยกันเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ B ให้เน้น สอง และให้รอง หก นะคะ B ให้เน้น สอง สาม สอง สี่ และก็ หก สาม นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก เก้า เก้า สาม หก แปด นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูด หก ตัวรองนะคะ และก็เจาะแตก หก แปด ตรงๆนะคะสำหรับฮานอยพิเศษเนาะ ใครที่ตามฮานอยพิเศษวันนี้นะคะ บีก็ดีใจด้วยนะคะ และก็ฮานอยปกตินะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ B ให้วิ่งรูด สี่ และให้รอง สาม นะคะ ให้เน้น สี่ หก สี่ เจ็ด และก็ สาม เก้า นะคะ ฮานอยปกตินะคะ ผลที่ออก ศูนย์ สาม หก ห้า หก นะคะ B ให้เน้น สาม เก้า เนาะ แต่ สาม เก้า ไปออกฮานอยพิเศษนะคะ และก็ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูด สาม บนนะคะ และก็เจาะแตก สาม หก ตรงๆนะคะสำหรับฮานอยพิเศษเนาะ ใครที่ตามนะคะฮานอยพิเศษและก็ปกติบีก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่ามาทั้งวิ่งรูดและก็เจาะแตกทั้งสองฮานอยเลยเนาะ และก็สำหรับฮานอย วี ไอ พี นะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ บี ให้วิ่งรูด สอง และ สี่ นะคะ ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ผลที่ออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด แปด นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูด สี่ ตัวรองนะคะ แต่ว่าฮานอย วี ไอ พี ของเราก็เจาะไม่แตกเนาะ บี เน้น สอง สาม สอง เจ็ด และก็ สี่ เก้า นะคะ แต่ผลที่ออกออก สี่ หนึ่ง เนาะ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งรูดเท่านั้นนะคะ สำหรับฮานอย วี ไอ พี นะคะ สรุปผลวันนี้นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูด หก ล่างนะคะ และก็เจาะแตก หกแปด ตรงๆเนาะ และก็ฮานอยปกติของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูด สาม บนนะคะ และก็เจาะแตก สามหก ตรงๆนะคะ และก็ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ ก็เข้าวิ่งรูด สี่ บนนะคะ สำหรับใครที่ตามสูตรวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี วันนี้นะคะ บีก็ดีใจกับพี่ๆทุกคนด้วยเด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ บีก็ฝากพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยเนาะ แล้วพี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปที่บีวางให้เนาะ ก็สามารถกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่บีมาวางแนวทางให้เนาะ ก็จะได้แจ้งเตือนขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมกันเลยนะคะ ว่าบีจะให้ตัวไหนเน้นตัวไหนบ้างเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษกันเลยนะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ บีจะให้วิ่งรูด จะให้หนึ่งและแปดนะคะ ตัวเจาะนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า และก็แปดเก้านะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ บี จะให้เน้น หนึ่งนะคะ จะให้เน้นหนึ่งฟันหนึ่งนะคะ เน้นหนึ่งห้า หนึ่งเก้า และก็ แปดเก้า นะคะ ฮานอยพิเศษของเรา B ให้เน้นวิ่งรูด หนึ่ง และ แปด นะคะ ให้เน้น หนึ่ง ฟัน หนึ่ง อัด หนึ่ง เน้น หนึ่งห้า หนึ่งเก้า และก็ แปดเก้า เนาะ สำหรับ สาม ตัวนะคะที่ B จะให้นะคะ B จะให้ เก้าหนึ่งห้า นะคะ และก็ เจ็ดเก้าหนึ่ง นะคะ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ B ฟัน หนึ่ง นะคะ เน้น หนึ่งห้า หนึ่งเก้า และก็ แปดเก้า นะคะ B จะฟันขาดของฮานอยพิเศษนะคะ B จะฟัน หนึ่งเก้า นะคะ B ชอบมากๆเลยก็คือ หนึ่งเก้า นะคะ สำหรับ สาม ตัวที่ B จะเน้นให้ก็คือ เจ็ดเก้าหนึ่ง นะคะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้นะคะ และก็ขอพี่ๆทุกคนโชคดีเนาะ เมื่อวานนะคะ ฮานอยพิเศษของเราก็เข้าวิ่งรูดตัวรองนะคะ และก็เจาะแตกตัวรองเนาะ ยังไงวันนี้นะคะ B ก็ขอให้เจาะแตกและก็ขอให้มาเด้งบนล่างเนาะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติกันเลยนะคะ ว่า B จะให้ตัวไหนเนาะ ไปชมกันเลยจ้า เรามาดูกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติกันเลยนะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ B จะให้วิ่งรูดจะให้สองและศูนย์นะคะ ตัวเจาะนะคะ สองสาม สองสี่ สองห้า สองแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า และก็ ศูนย์แปด นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ B จะให้เน้น สอง นะคะ จะให้เน้น สอง ฟัน สอง อัด สอง เน้น สองห้า สองแปด และก็ ศูนย์ห้า นะคะ ฮานอยปกติของเรานะคะ B ก็จะเจาะเรียงได้ตามนี้เนาะ และตัววิ่งรูดนะคะ B ให้เน้น สอง และให้รอง ศูนย์ เนาะ ก็ให้เน้น สองห้า สองแปด และก็ ศูนย์ห้า นะคะ ก็ สาม ตัวนะคะ ห้าสองแปด นะคะ และก็ เก้าสองห้า นะคะ B ชอบมากๆเลยนะคะ ของฮานอยปกตินะคะ ก็คือ สองแปด นะคะ สามตัว ห้าสองแปด นะคะ B ว่าน่าจะมา สองแปด นะคะ ไม่ สองแปด ก็ สองห้า นะคะ ส่วนตัวที่ B ชอบเนาะ ยังไงก็ขอให้มาตามตัวที่ B วางให้ทุกๆฮานอยนะคะ และก็ขอพี่ๆทุกคนโชคดีเนาะ ตามกันอย่างมีสติทุกเมื่อนะคะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะ สูตรทุกสูตรที่ B วางให้นะคะ ก็เกิดจากการคำนวณสถิติแนวทางฮานอยย้อนหลังให้เท่านั้นนะคะ ก็ฝากพี่ๆตรงนี้ด้วยเนาะ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B จะให้วิ่งรูด เก้า และ หก นะคะ ตัวเจาะนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง และก็ หกแปด นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B จะให้เน้น เก้า ฟัน เก้า อัด เก้า นะคะ เน้น เก้าหนึ่ง เก้าแปด และก็ หกแปด นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ B จะเจาะเรียงให้ตามนี้ และก็จะให้เน้น เก้าหนึ่ง เก้าแปด และก็ หกแปด นะคะ เน้นวิ่งรูด เก้า นะคะ เน้น เก้า ฟัน เก้า เนาะ ตัวรอง หก นะคะ สามตัวนะคะ สามเก้าแปด และก็ สามหกแปด นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเรา B เน้น เก้าหนึ่ง เก้าแปด และก็ หกแปด นะคะ สามตัว B ให้เน้น สามเก้าแปด นะคะ B ชอบมากๆเลยคือ เก้าแปด นะคะ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เนาะ ยังไงก็ขอให้มาตามนี้นะคะ B ว่าทุกๆฮานอยที่ B วางให้นะคะ B ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง B ก็ขอพี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกเมื่อเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ B ก็มาคำนวณสูตรวิ่งรูดตัวเจาะฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย วี ไอ พี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไง B ก็ฝากพี่ๆทุกๆคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ บี บี ด้วยเนาะ B ก็จะพยายามทำแนวทางให้เต็มที่ที่สุดนะคะ เพื่อพี่ๆทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ B ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ